ทดสอบกล่องมอเตอร์วาล์วนะครับ ผมจะทา ปากกาเมจิไว้ตรงนี้สีน้ำเงิน เราจะเปิดสวิตช์นะครับส่องตรงมอเตอร์ ทำงานนะครับเดี๋ยวจะสตาร์ทนะครับ เดินเบานะครับเร่ง นี่นะครับกล่องนี้นะครับ สายสีน้ำเงิน ทดสอบก่อนส่งครับผมใช้งานได้ปกติครับ